ในการซ้อมเสร็จสิ้นเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกท่านได้พัก แล้วก็
เพิ่นเศร้าเลยได้ล่ะ
ดื่มน้ำรับประทานอาหารเย็นรอศิลปินท่านใดอยากจะร่วมในส่วน
เศร้าแล้วโอ้พ่อมาประทาน
เศร้าแล้ว
ของพิธีเจริญพระพุทธมนต์ได้เลยนะครับ มีเสื้อจำหน่ายนะครับ
แต่ว่าเมื่อกี้เขาล่ำพร้อมกัน
ขอบคุณทุกท่านครับ เจอกันวันพรุ่งนี้นะครับผม
เนี่ย
พ่อด่าทายมืออื่นนี่เลย
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
เออพรุ่งนี้ก็มาอยู่แล้วแหละ
ขอบคุณมากสุดยอดมากเลยนะคะ
หืม
นี่ลงมาเสียงเป็นไรเนี่ย
ครับผมพรุ่งนี้นะครับ
ทำไม
ในขณะที่ฟ้อนให้ดูจุดนะครับ ท่านยืนอยู่ที่จุดไหนนะครับ อย่าลืมนะครับว่าให้อยู่ตรงจุดและแถวจะตรงนะครับขออนุญาตเชิญชวนนะครับพรุ่งนี้นะครับในเวลา
ไม่ไรเลย ไปแปลเงินน้ำแม่
7 นาฬิกานะครับ <laughs> พรุ่งนี้ 7 นาฬิกานะครับ เราจะมีพิธีทางศาสนานะครับ เราจะมีการทำบุญตักบาตรช่วงเช้า แล้วก็มีในส่วนของถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์ในช่วงเช้า 7 นาฬิกา ท่านใดที่อยู่ในเขตพื้นที่หรือตั้งใจอยากจะมาร่วมบุญนะครับ สามารถมาได้นะครับ ขออนุญาตเชิญชวน และเวลา 10 นาฬิกา 29 นาทีโดยประมาณนะครับ เราจะมีพิธี บวงสรวงนะครับศาลท่านท้าวสหัสบดีพรหมนะครับในเวลา 10 นาฬิกา 29 นาทีและหลังจากนั้นนะครับ เราถึงจะเริ่มนัดหมายท่านอีกทีตอนเวลา 14 นาฬิกาครับ
ขออนุญาตนัดหมายนะคะคณะนางรำดาวจรัสฟ้านะคะที่จะร่วมรำมโหรีอีสานในวันพรุ่งนี้ขออนุญาตเรียนเชิญที่ด้านหน้าเวทีเลยนะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญคณะนางรำดาวจรัสฟ้าที่จะร่วมรำมโหรีที่จะเป็นรำบวงสรวงท่านท้าวสหัสบดีพรหมนะคะขออนุญาตเรียนเชิญท่านที่ด้านหน้าเวทีตอนนี้เลยนะคะคณะนางรำดาวจรัสฟ้าที่จะเป็นทีมรำบวงสรวงท่านท้าวสหัสบดีพรหมในช่วงเช้าวันพรุ่งนี้นะคะของวันพรุ่งนี้ค่ะ
ขอ ทีมงานทางเทศบาลอีกครั้งหนึ่งนะครับเก็บแผ่นะครับขับเอาไว้นี่เหมือนแรกขึ้นมุนนะ เหมือนแรกนี่ที่แผ่มุนแผ่นะครับเด้อถึงทีมงานทางอำเภอนะครับแล้วก็เทศบาลนะครับพร้อมกับถุงดำนะครับเพราะตอนนี้
สวัสดีครับเดี๋ยวมื้อแลงมี ไอ้ไหมไทย
ท่านใดที่ดื่มน้ำแล้วกรุณาถือไปด้วยนะครับท่านดื่มน้ำแล้วท่าน
นะครับประมาณ 6 โมงนะครับ อืม ถึงจะเดิน
ถือไปทิ้งที่บริเวณถังขยะหรือถุงดำด้วยนะครับร่วมด้วยช่วยกันรักษาความสะอาดนะครับ
เนี่ย นางรำออกมาพักแล้วครับ
เพราะว่าวันนี้เป็นวันบุญนะครับ แต่ละฝ่ายก็จะมีภารกิจที่เยอะแยะมากเลยนะครับความร่วมมือทุกท่านร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
อะไร เอาอะไรจ๊ะ ฮะ เอาอะไร
คนละไม้คนละมือนะครับในส่วนของ แก้วน้ำนะครับ
แม่ไปไหน
คุณครูบัญชาหรือยังคะคุณครูบัญชาคุณครูส้มโอ
นี่แม่อยู่ไหนนู่นเดินไปนู่น
คุณครูนลีและคุณครูยุ
เดินมาทำไมทางนี้
ต้นขออนุญาตเรียนเชิญนะคะ
นี่ มา
ยังไม่คุยกับฝ่ายทีมถ่ายทำวิดีโอนะคะก็จะได้เห็นกันว่าท่านไหนจะอยู่มุมไหนนะคะตอนนี้ทางคุณครูสุรัตน์นะคะได้เดินทางมาถึงแล้วนะคะคุณครูส้มโอคุณครู
นี่
บัญชายังอยู่ในบริเวณนี้นะคะขออนุญาตเรียนเชิญนะคะ
เอาไหมเนี่ย เอาปะ หวานหวาน
ขออนุญาตเรียนเชิญคุณครูส้มโอคุณครูบัญชาไปหรือยังคะขออนุญาตเรียนเชิญนะคะ
ไปครับ
ขออภัยด้วยเมื่อกี้ท่านซ้อมนะคะ
เดินกลับ จากนู่น
มาแล้วครับเห็นแล้วครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะมีการพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการถ่ายภาพแล้วก็การดูในวันพรุ่งนี้นะครับ
ไปโด นฝั่งนู้น จียางไปทางพุ่น รถเจ้าอยู่ไส มาประทันครับ
แล้วก็
มาไม่ทัน
ตอนนี้ก็เริ่มที่จะ check sound เลยไหมครับหรือว่ายังไงครับครูครับ
เอ้า
นำทีมนางรำมา
ว่า โอ้มันเป็นมาล่ำ <laughs> ว่าอยู่ว่า เป็นหยังคือว่านั่น คือว่า อันรับสายน่ะ เอ้า มาพ่ออีกแล้ว <laughs> รถเด้รถเด้อระวังเด้อ <coughs> ได้ยางไปเบิ่งอันเท้า อาสดีผมครับเพิ่นอันย้ายออกมาจากข้างหลังนะครับพี่น้อง
คุณครูสุรัตน์แล้วก็
ย้ายออกมาแล้วก็มา ร่วมถึง
ถ่าย
ย้ายออกมาอยู่ด้านหน้าแล้วก็รวมถึงนกกระทาใหญ่นะครับก็จะมี
เรา พรุ่งนี้เราจะ
พิธีเปิด
รำกันอยู่สองรอบอาจจะมากกว่าสองรอบนะคะหลังจากที่ท่านประธาน
เพิ่นเรียกว่าเปิดบ้านเปิดเมืองนะครับ
เพื่ออะไร
อะไร อะไร อยู่ไส เมื่อนี้เพิ่นสอบนะครับวันนี้ซ้อม อันนี้เพิ่นซ้อม วันนี้ซ้อมนะครับพรุ่งนี้เป็นพิธีเปิดพิธีรำนะครับ เดี๋ยวผมเห็น เพิ่นขายเสื้อคนอำเภอเลิงอยู่ครับเดี๋ยวผมจะย่างไป ซื้อเสื้อกันนะ อยากได้จักโตนะ
โอ้ยรถตกจะอยู่หม่องเก่า
ฮะ เอาสิย่างไปทางขวดไอ้มาจะไปกับพ่อไหม
ไม่มีรถกลับ
เออไม่มีรถกลับก็เดินก่อน เอา พี่น้องทางใดนั่น แม่เป็นฟรี
มีถุงไฟดอกกันคือเอา
นะครับไปเบิ่งเสือกันนะพี่น้อง หาเบิ่งกระเป๋าครับ หาดูกระเป๋าตังค์ก่อน อะไร
ฝั่งนู้นได้ไหมอ่ะ
นั่งกินอะไร
นั่งกินกุ้งถัง
ที่ไหน ไปได้ดิ ไปดิ เดี๋ยวผมย่างไปเบิ่งกันครับผมเห็นเขาเจ้าขายเสื้อทางไหน เสื้ออำเภอเลิงนะครับ เดินไปดูก่อนพี่น้อง วันนี้มีคอนเสิร์ตนะครับคอนเสิร์ตพี่ไหมไทยนะครับ ที่เล่นตะเวนเยอะจังหน่อยได้เพราะว่าเพิ่นมีงานนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งเสื้อครับ ผมจะไปดูเสื้อ ผมจะไปดูเสื้อครับเสื้อ ผมเห็นนิสัยเสื้อ สวัสดีครับเอากลับกากล้องกัน สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง นี่ประเทศอีหยังเนาะ
ท่านเราจะได้รับชมการแสดง การเทศกาลต่างๆโดยอำเภอเลิงนกทานะครับให้ทุกท่านได้รับชมครับตอนนี้เรามีเสื้อจำหน่ายนะครับตัวละ200 บาทเท่านั้นตอนนี้สีโกหมดแล้วนะครับเหลือเฉพาะสีขาวนะครับให้ท่านได้สวมใส่ในวันนี้
เดี๋ยวไปซื้อ เสื้อ เดี๋ยวไปซื้อสีขาว
ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับร่วมสนับสนุนเสื้อคนเมืองเลยและวันนี้โรงทานของเรานะครับ
เดี๋ยวไปซื้อเสื้อครับ
สามารถนะครับอิ่มบุญอิ่มท้องอิ่มใจได้เลยโดยเรามีน้ำดื่มนะครับ เป็นรสน้ำดื่มนะครับที่ท่านเห็นอยู่ตอนนี้จากวัดป่าวังน้ำทิพย์พุทธบุตรวังน้ำทิพย์นะครับฟรีน้ำดื่มนะครับให้กับทุกท่านในวันนี้นะครับและก็ตรงนี้มีของเทศบาลใช่ไหมครับ กองคลังนะครับกองคลังเทศบาลตำบลสามแยกนะครับเราก็จะมีน้ำอัดลมนะครับบริการฟรีให้กับทุกๆท่านนะครับแล้วก็โรงทานตอนนี้เริ่มแล้วนะครับอิ่มบุญอิ่มท้องอิ่มใจกับเลิงนกทาของเราวันนี้ครับ
เดี๋ยวไปเบิ่งเสื้อครับ
และอีกสักครู่เราจะได้เข้าสู่ในส่วนของพิธีทางศาสนานะครับในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ด้วยกันก่อนนะครับและหลังจากนั้นรับชมคอนเสิร์ตนะครับคอนเสิร์ตนะครับการกุศลกับคุณไหมไทยหัวใจศิลป์ครับ
นี่ครับ อันนี้คือ ท้าว มหาพรหมนะครับที่เพิ่น ได้ นำออกมาอยู่ด้านหน้าแล้วครับ ทำใหญ่
สำหรับท่านที่เพิ่งมาถึงนะครับท่านอยากจะขึ้นสักการะนะครับท่านท้าวสหัสบดีพรหมนะครับสามารถบูชาดอกไม้ธูปเทียนได้ที่บริเวณกองอำนวยการนะครับและก็วิธีการนะครับในการสักการะนะครับมีทั้งหมด4ทิศนะครับทิศฝั่งทิศตะวันออกให้ท่านปักธูป 3ดอกครับและอีก3ทิศที่เหลือทิศละ2ดอกนะครับนี่คือขั้นตอนการสักการะศาลท่านท้าวสหัสบดีพรหมครับ
พี่น้องครับ นะครับเบิ่งเสียง
และพรุ่งนี้ครับผมพรุ่งนี้นะครับขอเชิญชวนทุกท่านร่วมในส่วนของการทำบุญตักบาตรตอนเช้า 7 นาฬิกานะครับเราจะมีพิธีทำบุญตักบาตร
นี่ใส่ L ป่ะครับ
และถวายภัตตาหารนะครับและหลังจากนั้นครับ
L XL ก็ได้
10 นาฬิกาโดยประมาณเราจะมีพิธีบวงสรวงนะครับศาลท่านท้าวสหัสบดีพรหมณจุดนี้นะครับณตรงนี้นะครับก็ขอเชิญชวนทุกท่านที่อยากร่วมนะครับขอเชิญได้เลยนะครับและหลังจากนั้นครับในเวลาประมาณ 15 นาฬิกาโดยประมาณเราจะมีการฉลองสัญลักษณ์เมืองเลิงพญานกกระทาของเรานะครับโดยมีคณะนางรำ3,000ชีวิตนะครับพร้อมด้วยการแสดงของน้องๆวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนเลิงนกทาที่ได้รับถ้วยรางวัลพระราชทานจากกรมสมเด็จพระเทพมาล่าสุดจากจังหวัดสุรินทร์ให้ท่านได้รับชมให้กำลังใจครับนี่คือผลผลิตลูกหลานของอำเภอเลิงนกทาของเราขอเชิญเลยนะครับทุกท่านครับ
อ๋อครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ งาน อันนี้งานเปิด อำเภอครับ เปิดอำเภอเลิงนกทาครับ ครับผมเพิ่งอันนี้จะเป็นการซ้อมครับ
ท่านที่มาถึงแล้วอยากร่วมบุญอยากต่อบุญนะครับกับการจัดตั้งกองทุนศาลท่านท้าวสหัสบดีพรหมและพญานกกระทาของเรา
ซ้อม วันนี้เป็นการซ้อมนะครับยังไม่ได้เปิดจริงครับ ก็จะมี
สามารถร่วมบุญได้ที่กองอำนวยการตรงที่คุณสบอยยืนอยู่ตรง นี้ได้เลยนะครับ ตอนนี้ท่านนายอภิรักษ์ป้องกันนะครับท่าน
นางรำฟ้อนนะครับเราจะมี
เดี๋ยวตรงนี้ได้เลยครับผมข้างบนนี้เลยนะครับ ท่านกำลังจะขึ้นสักการะนะครับ
การย้าย นะครับย้ายท่านท้าว
นายครับ ด้านหน้าปัก3นะครับปัก 3 ดอกด้านข้าง2 ดอกครับมาปักธูปนะครับ
มหัสดีพรหมนะครับออกมานะครับตอนแรกเป็นอยู่ข้างในนะครับอยู่ทางหลัง อันนี้ทำขึ้นมาใหม่นะครับอันนี้ก็จะ
ตอนนี้ ขอเชิญทุกท่านเลยนะครับร่วมบุญนะครับกองทุนของเราในส่วนของกองทุนนี้นะครับ
อันนี้ ยากๆกันจักหน่อยครับ ยุ่งกันจักหน่อย
เราจะเอาไปทำอะไรคุณครูบอย
ครับมีหลายอย่าง
มีกองทุนไว้เพื่ออะไร ต้องขออนุญาตชี้แจงเลยนะครับ
อันนี้ขี่กระบองครับมียา
ว่ากองทุนนี้เรามีไว้ให้กับ พี่พ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอเลิงนกทา
โอ้มีหลายอย่างครับมีโรงทานนะครับพี่น้อง
ทุกท่านครับหยอดตู้ตรงนี้เลยครับคุณแม่ครับผมอนุโมทนาสาธุครับสาธุด้วยอย่างยิ่งครับกองทุนนี้จะช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องอำเภอเลิงนกทาของเราที่
โรงทานข้าวจี่ โอ้ หลายอย่าง ข้าวจี่แจกโอ้เอาข้าวจี่กันนะกัน
มีความยากจนต้องการความเดือดร้อนหรือผู้ที่ได้รับนะครับภัยพิบัติจากธรรมชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นอัคคีภัยวาตภัยนะครับ
<laughs> ขอบคุณครับ
อุทกภัยต่างๆนะครับเราก็จะใช้กองทุนนี้นะครับในการดูแลช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอเลิงนกทาของเราโดยท่าน
<laughs> เพื่อนบอกว่าเขากินร้อนๆครับ
ในอำเภอสรพงษ์ชัยแก้วพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการนะครับได้เล็งเห็นถึงความสำคัญ
ครับ โอ้มีโรงทานหลายครับพี่น้องนี่จะอยู่ฝั่งนี้กันหมดครับ
ดูแลปากท้องของพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอเลิงนกทา
อย่างที่ล่ะ
ขอเชิญเลยนะครับทุกท่านครับตอนนี้
โอ้โห
ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสนับสนุนกองทุนนะครับธูปเทียนดอกไม้นะครับ สามารถบูชาได้ด้านข้างนะครับ
ครับผม อันนี้คือท้า
และเสื้อนะครับสวยๆนะครับเสื้อคนเมืองเลิงครับตัวละ
วหัสดี
200 บาทเท่านั้นครับพร้อมกับโรงทานของเรานะครับ
พรหม นะครับ ท้าวหัสดีพรหมนะครับ
ตอนนี้เปิดให้บริการอิ่มท้องอิ่มใจอิ่มบุญเป็นที่เรียบร้อย
ท้าว หัสดีพรหมนะครับที่เพิ่นย้ายออกมาจาก
และหลังจากนี้ครับในเวลา 18 นาฬิกาเราจะเริ่มในส่วนของพิธีเจริญพระพุทธมนต์นะครับ
ด้านนอกครับ
ท่านใดที่มาก่อนอิ่มท้องอิ่มใจอิ่มบุญแล้ว เชิญนั่งเก้าอี้ได้เลยนะครับเพราะอีกสักครู่คาดว่าเก้าอี้จะเต็มอาจจะไม่
ท่าน ย้ายท่านออกมาข้างนอกนะครับ นะครับด้านหน้าครับถนนใหญ่นะพี่น้อง
เพียงพอนะครับ
นะครับแต่ก่อนนี้ก็คืออยู่ข้างล่าง
ตอนนี้ไซส์ M หมดไม่เป็นไรครับ เราใส่ S ได้นะครับ เพราะเราตัวผอมนะครับ โดยเฉพาะคุณครูแจ๊จ่ายนะครับคุณครูแจ๊จ่ายของเราใส่ SS นะครับ
อันนี้ก็จะ ย้ายออกมาด้านนอกนี้ครับก็ ดีเลยครับอยู่ด้านนอกอยู่ที่
<laughs> นะครับ ไซส์ M หมดไม่เป็นไรครับใส่
ติดถนนใหญ่นะครับ
L ได้เลยครับ
เส้นจาก มุกดาหารไป
L XL เหลือนะครับ
อำนาจเจริญนะครับ
เป็นเสื้อร่วมบุญ
จะอยู่ตรงสามแยกเลยอยู่ข้างๆกันกับนกกระทาใหญ่ตรงสามแยกพอดีครับผม
สวยๆนะครับ
นะครับพี่น้องเมื่อนี้จะเป็นการซ้อมฟ้อนนะครับรำถวาย
ตอนนี้มีท่านใดเก็บกระเป๋าท่านรองไก่น้อยไว้ไหมครับ
ลำ
ท่านรองไก่น้อยอ้อนอยู่กับคุณครูขวัญตากับท่านผอ.ยศครับผมขอบคุณมากครับ
นะครับคนหลายพี่น้องอันนี้คือซ้อมนะครับ
คุณครูบอยขอบอกเลยนะครับว่าเสื้อสวยมากครับผมเนื้อผ้าดีมีคุณภาพนะครับ
อันนี้คือ มาซ้อมครับ
สกรีนสีทองสวยนะครับคงทน
ซ้อมรำ ครับผมรำถวายครับผม
นะครับ คุณครูบอยซื้อไปทั้งหมด3ตัวเลยนะครับ
เดี๋ยว
เพราะว่าเป็นเสื้อที่มีคุณภาพแล้วก็ราคาถูกครับ200
เสียผ้าขึ้นไปบนครับ
บาทเท่านั้นนะครับ ขอเชิญทุกท่านครับร่วมบุญนะครับ วันนี้กับการฉลองสมโภชศาลท่านท้าวสหบดีพรหมและพญานกกระทาของเรานะครับ หลายท่านวันนี้มาซ้อมรำนะครับเหนื่อยเรามีโรงทานให้กับทุกๆท่านนะครับอิ่มบุญอิ่มท้องอิ่มใจนะครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่าน
มีครับ นี่ท้าวหัสดีพบครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับผมสวัสดีด้วยครับผม
ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอเลิงนกทานะครับวันนี้ทุกท่านได้แสดงถึงพลังของเลิงนกทา
สวัสดีนะครับผมนะเข้ามาแล้วกดแชร์ครับ กดไลค์กดแชร์กด
ความรักความศรัทธาของอำเภอเลิงบ้านเกิดถิ่นที่เคยอยู่นะครับ
ติดตามด้วยนะครับผม อันนี้จะเป็นการ
ตอนนี้ท่านประธานสภาวัฒนธรรมของเราหิวข้าวเลยนะครับ
เปิด
<laughs> ท่านบอกว่าขอเติมพลังก่อนนะครับ ทีมงานดาวจรัสฟ้าก็เติมพลังก่อนนะครับ
อันนี้คือ
เดี๋ยวเราจะไปสู้ต่อกับ คอนเสิร์ตการกุศลไหมไทยหัวใจศิลป์นะครับวันนี้
อยู่ติดถนนใหญ่ครับพี่น้อง
อนุโมทนาสาธุด้วยนะครับผมท่านใดที่อยากจะสักการะนะครับศาลท่านท้าวสหัสบดีพรหมเรามีดอกไม้ธูปเทียนให้ท่านได้บูชาตรงนี้เลยนะครับตรงกองอำนวยการที่คุณครูบอยยืนอยู่ตอนนี้สามารถนะครับร่วมบุญได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกหน่วยงานขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับ
บรรยากาศสดๆครับพี่น้อง
อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านเลยนะครับวันนี้โรงทานทุกท่านบอกเลยว่าท่านได้ทั้งบุญนะครับได้ให้ผู้ที่มาร่วมบุญในวันนี้ได้อิ่มท้องอิ่มใจนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวจีลูกชิ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของส้มตำยำนะครับวันนี้มีน้องๆนะครับมาจากหลากหลายโรงเรียนนะครับที่คุณครูบอยมองดูตอนนี้ถือว่าเป็นภาพแห่งความประทับใจนะครับเป็นภาพที่ ปราบปลื้มนะครับว่านี่คือพลังของพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอเลิงนกทานะครับเห็นทุกภาคส่วนร่วมด้วยช่วยกันนะครับในงาน
เดี๋ยวพาไปเบิ่ง
ฉลองสมโภชศาลท่านท้าวสหัสบดีพรหมและพญานกกระทาของเราครับ
เห็นไหมครับพี่น้อง นั่นคือพญานกกระทา
ต้องขอขอบคุณนะครับผู้ที่ร่วมสมทบกองทุนของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นคุณ อินทนาสุขสะอาดนะครับ50 บาทคุณแหวนสินทรัพย์
นะครับ นี่คือพญานกกระทานะพี่น้อง
100 บาทนะครับน้องเจมส์แอนดรูนะครับ40 บาทคุณรัชนีเรืองสิริกุล200 บาทคุณวันนีชัยคำ100 บาทคุณยายชื่นพิมพิสุทธิ์100 บาทครับคุณแม่พิกุลพิมพิสุทธิ์100 บาทคุณแม่วัชราชัยมณี100 บาทครับท่านนายอำเภออภิรัตน์ป้องกันครับอดีตนายอำเภอเลิงนกทา500 บาทครับคุณยายทันเจริญฤทธิ์ครับ100 บาทคุณบุญมี สาดาครับ
ศาล
40 บาท คุณแม่บัวจันทร์ประชาวรากูลนะครับ 100 บาท
ท้าวหัสดีพรหมนะครับ
คุณทัศนีแสงชวีครับ100 บาท อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านนะครับ ที่ร่วมบุญสมทบกองทุนในครั้งนี้นะครับ ท่านใดที่มาถึงแล้วอยากจะร่วมบุญนะครับ สามารถเดินมาที่คุณครูบอยตอนนี้ได้เลยนะครับ เรามีกองอำนวยการรับนะครับ บริจาคเข้ากองทุนศาลท่านท้าวสหบดีพรหมและพญานกกระทา และท่านใดที่อยากจะสักการะนะครับ เรามีดอกไม้ธูปเทียนให้ท่านได้บูชานะครับ ให้ท่านได้ขึ้นไปสักการะนะครับศาลท่านท้าวสหบดีพรหมของเราพรุ่งนี้เราจะมีพิธีทำบุญตักบาตรนะครับ และจะมีพิธีบวงสรวงในช่วงเช้านะครับ ขอเชิญทุกท่านนะครับ ร่วมบุญกันในวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับผม ตอนนี้เสื้อเหลือน้อยแล้วใช่ไหมครับ โอ้เหลือแต่ XL ไซส์ครูบอยเลยนะตอนนี้ XL กับ 3XL นะครับ ตอนนี้โอ้โหนอกนั้นหมดแล้วจริงๆขออภัยด้วยนะครับ ถือว่าต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมอุดหนุนนะครับ อุดหนุนเสื้อนะครับ ได้บุญได้สวยได้ใส่นะครับ
สวัสดีครับ งาน เปิด
นะครับ ถือว่าทุกท่านได้ร่วมบุญในการซื้อเสื้อนะครับ
อำเภอครับเปิดบ้านครับ พญานกกระทาใหญ่
ต้องยอมรับเลยว่าเสื้อของเราขายดีมากนะครับ หมดแล้วเหลือแต่ไซส์คุณครูจ่ายนะครับ 3XL เหลือไหมครับคุณพี่นินครับ
มื้อนี้ซ้อมครับมื้อนี้ซ้อม
นะครับ จากกองอำนวยการบอกว่ามีอีก 20 ตัวครับ แต่จะเป็นประมูลกับศิลปินนะครับ กับคุณไหมไทยหัวใจศิลป์บนเวทีนะครับ พร้อมลายเซ็นท่านจอมยุทธนะครับ มี 20 ตัวเท่านั้นจับประมูลบนเวทีใช่ไหมครับ มี 20 ตัวนะครับ พร้อมลายเซ็นท่านจอมยุทธนะครับ
สวัสดีครับคุณครูครับผมสวัสดีครับพ่อครูครับ
20 ตัวเท่านั้นเราจะมีการประมูลเป็นเสื้อคอกลมนะครับเสื้อยืดคอกลมครับผม
วันนี้จะเป็นมื้อนี้ ซ้อมครับซ้อม ใหญ่นะครับพิธีเปิด
มีทุกไซส์เลยนะครับ มีทุกไซส์พร้อมลายเซ็นมาแล้วเรียบร้อยนะครับมีตัวอย่างนะครับ
เมืองครับเปิดเมืองอำเภอเลิงนะครับเพราะว่า เพิ่นย้าย
ปรบมือให้ท่านจอมยุทธเราหน่อยครับมาแล้วนะครับ
ศาลท้าว
เสื้อนะครับคนเมืองเลิงพร้อมกับลายเซ็นท่านจอมยุทธนะครับ
หัสดีพรหมนะครับออกมาอยู่ด้านนอกครับผมแล้วก็มี
เราจะทำการประมูลอยู่บนเวทีมีแค่
นางรำนะครับมื้อนี้
20 ตัวเท่านั้น
มาซ้อม ครับผม
นะครับ ใครเป็นแฟนพันธุ์แท้ใครเป็นแฟนตัวยงคุณไหมไทยนะครับ
มาซ้อมแล้วก็
เตรียมพร้อมเลยนะครับ มีเพียง
มื้อแลงมีไหมไทยครับ
20ตัวเท่านั้นให้ท่านได้ประมูลกัน
เย็นนี้จะมีพี่ไหมไทยมาแล้วก็
นะครับผม นี่คือการร่วมบุญนี่คือการ มีกี่แบบครับมีกี่แบบครับ
มี พี่ ไหมไทยนะครับมา
มีเซ็นตรงแขนมีเซ็นตรงหน้าอกให้ด้วยนะครับผมโอ้โหสวยงามเลยนะครับพี่หนิงต้องอัพเฟซแล้วนะครับตอนนี้ต้องอัพเฟซบุ๊กเพราะว่าตอนนี้
เอาครับสวัสดีผมครับ
พ่อแม่พี่น้องชาวเลิงนกทาของเราอยู่ในโซเชียลตอนนี้เยอะมากกำลังติดตามความเคลื่อนไหวนะครับในงานฉลองสมโภชศาลท่านท้าวสหัสบดีพรหมและพญานกกระทาของเรา
เดี๋ยวอีกจักหน่อยนะครับจะออกมาทายให้เบิ่งนะครับ จะมีคอนเสิร์ตของ
วันนี้เรามีกิจกรรมเพิ่มนะครับคือการประมูลเสื้อนะครับผม
คุณไหมไทยครับผม
20 ตัวเท่านั้นนะครับเดี๋ยวบนเวทีพี่ศรีดินจะเป็นคนดำเนินการ นะครับ คุณคำมอดนะครับจะเป็นผู้ดำเนินการนะครับมี 20 ตัวเท่านั้น
อันนี้จะเล่นเอาเวลา
นะครับเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมให้ทุกท่านได้ร่วมบุญกันนะครับในช่วงคอนเสิร์ตนะครับ
6โมงเลยนะครับ เดิน 6 โมงแรง ครับ เดี๋ยวเบิ่งดูผมคันเพิ่นเฮ็ดอีหยังครับ
ในช่วงนี้เชิญเลยนะครับท่านใดที่อยากจะร่วมบุญนะครับกับทาง
เพิ่นทำอีหยังน้อ ครับผม
กองทุนศาลท่านท้าวสหัสบดีพรหมและพญานกกระทาของเรานะครับสามารถร่วมบุญได้เลยครับคุณแม่โอ้ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับ
นี่ อ๋อเอาอันนี้ใส่ครับ รองเท้าพวงมาลัยใส่เนาะ ผม
นะครับ
เห็นบ่ครับ ใหญ่เด้พี่น้อง
กำหนดการในวันนี้นะครับในเวลา 18 นาฬิกาโดยประมาณนะครับเราจะเริ่มในส่วนของพิธีเจริญพระพุทธมนต์นะครับอีก 15 นาทีเราจะทำการเตรียมความพร้อมขออนุญาตชี้แจงไปยัง โรงทานทุกที่นะครับ อีกประมาณ 10 นาทีจะขออนุญาตหยุดโรงทานนะครับ
อันนี้พญานกกระทาครับ
อีก 10 นาทีจะขออนุญาตหยุดโรงทานนะครับเพื่อว่าเราจะได้เตรียมความพร้อมในส่วนของพิธีเจริญพระพุทธมนต์นะครับแล้วเราจะเปิดให้บริการโรงทานอีกครั้งหนึ่งหลังจากพิธีเจริญพระพุทธมนต์เสร็จนะครับท่านใดที่
แม่นครับ นี่หันหน้าไปทางทิศ
ยังไม่ได้รับประทานอาหารยังไม่ได้น้ำดื่มนะครับเชิญเลยนะครับตอนนี้
หันหน้าไปทางทิศ หันหน้าใส่ตาเวียนเลยครับเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้นข้าวจี่นะครับ
นกกระทาตัวนี้ เป็นพญานกกระทาที่ตัวใหญ่มากด้วย
มีหลากหลายอย่างเลยนะครับแล้วก็น้ำดื่มจากวัดป่าวังน้ำทิพย์นะครับน้ำดื่มจากกองคลังเทศบาลตำบลป่าโมกตอนนี้มารับได้เลยเพราะว่าอีก
ใช้เครนนะครับ ครับ
10 นาทีคุณครูบอลขออนุญาตหยุดให้บริการโรงทานนะครับเพื่อที่เราจะเตรียมพร้อมเข้าสู่
นะครับ ผมว่าเพิ่นเคยเฮ็ดหยัง นะครับ
ศาสนา
เบิ่งความใหญ่นะครับเบิ่งคนนะผู้น้อยๆนี่
ส่วนที่เราพูดวันนี้คุณครูประสงค์ผิวคำสิงนะครับท่านจะเป็นผู้ดำเนินเป็นพิธีกร
ใหญ่มากครับสูงมากด้วย ครับผม เดี๋ยวมื้ออื่นจะเป็นอันนี้ครับ
นะครับใน ทางศาสนา
พรุ่งนี้จะเป็นงาน
นะครับตอนนี้ท่านมาถึงแล้วนะครับคุณครูประสงค์มาถึงแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
เป็นมือเปิดอีหลีครับ เพราะว่า เป็นมือเปิดอีหลีเนาะ ครับ อันนี้ก็จะเป็น นี่คอนเสิร์ตของไอ้ไม้ไทยครับ
อนุโมทนาสาธุนะครับคุณยายนะครับผมสวัสดีคุณยายพรนะครับคุณยายเล็กนะครับร่วมบุญวันนี้กับ
มื้อแรงมื้อแรง
กองทุนศาลท่านท้าวสหัสบดีพรหมนะครับซึ่ง คุณครูบอลต้องบอกว่างานครั้งนี้นะครับเป็นการมีส่วนร่วมของทุกคนจริงๆนะครับทั้ง โดยคุณครู
ครับ
ที่โรงเรียนและคำยอดนะครับรวมถึง หัวหน้าส่วนราชการนะครับท้องที่ท้องถิ่น
เขาผูกผ้านะครับ
นะครับ
ผูกผ้าด้านหน้า
ก็ที่สำคัญนั่นก็คือพ่อค้าประชาชน
ตะเวนครับ เดี๋ยวครับเป็นภาพที่สวยงามนะพี่น้อง เดี๋ยวอีกจักหน่อยนะครับสิออกมาใหม่แล้วพี่น้องอันนี้ ออกมาเขาเจ้ากะ เริ่มจะเล่นแล้วประมาณ6 โมงนี่แหละครับนะครับ เดี๋ยวจะกลับแล้ว อันนี้ คอนเสิร์ตพี่ไหมไทยจะเริ่ม6 โมง เพราะว่า เพิ่นมี อันนี้เนาะ เพิ่นมี อันนี้อีกครับเพิ่นมีคอนเสิร์ตที่ได้ไปต่อก็เลยต้องเล่นตะเวนเนาะ นะครับ ถือว่าเรา เอาเวลามาให้ด้วยนะครับวันนี้วันที่14เนาะ วันที่14
พร้อมแล้วให้สัญญาณเลยนะครับ โอ้ยทั้งนี้ละมาพร้อมเลย <laughs> มือมิกไปอยู่ข้างหลังมีสมพ่อหรอก
เดี๋ยวเขาเมื่อครับ เจอแล้วไปทางไหนเนาะเนี่ย คอนเสิร์ตนะครับที่ไหมไทยแต่ว่า สิเล่นตะเวนในจักหน่อยนะพี่น้องผู้ใดเสียนะก็ออกมาตะเวนเด้อครับ ออกมาเบิงดูครับ ดู เดี๋ยว เราไปบ้าน แป๊บหนึ่งก็จะออกมาใหม่ครับ นะครับมื้ออื่นจังสิ นี่ พิธีฟ้อนนะครับ ฟ้อนเปิดเมืองแต่ว่าตอนกลางคืนนี้จะมีสวดมนต์นะครับก็สวดมา2 คืนแล้วนะครับอันนี้คืนที่3เนาะ สวดมนต์ คืนที่3เดี๋ยวกลับกันครับ ยังเราก็จะกลับก่อนแล้วค่อยออกมาใหม่นะพี่น้อง นะครับขออนุญาตลงไลฟ์นะพี่น้องเด้อนะ ประมาณ6 โมง อันนี้ไม่กี่โมงแล้วครับ
โอเคครับมอนิเตอร์
โอ้ ใกล้จะถึงเวลาเล่นแล้วเด้นี่
มอนิเตอร์กลองไม่เอาครับ เอาแต่กระเดื่อง ทุกอย่างโอเคครับ
ครับ ขออนุญาตลงไลฟ์นะครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งจะออกมาครับ อีกแป๊บหนึ่งจะออกมา เพราะว่าคอนเสิร์ตจะเล่นเร็วเร็วนิดนึงนะครับ ไปครับ เอาแล้ว ก็ฮู้อยู่ว่าสิกลับนะ